7 6 5 4 3 2 1 ชูขึ้นมา นะคะ นักกีฬาฝ่ายชายนะคะลำดับที่1สุดยอดมากค่ะ
โอ้
2 3ผู้ชายมาแล้วค่ะ
นะครับ ครับต้องมีตั้งที่แข็งนะครับ
สำหรับนักกีฬาผู้หญิงนะที่เข้าลำดับที่1ถึง25จะได้รับสร้อย
5 6
สุดยอด
5 6ครับ5 6 โอ้
กำลังจะแซงกำลังจะแซงโอ้สุดยอด
โอ้ โอเค
โอ้ยสุดยอดมากค่ะ โอ้โห นะคะได้ที่บริเวณในสนามนะคะปรบมือเลยค่ะโอ้โหสุดยอด
ยอดเยี่ยมนะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ที่เป็นผู้ชายทั้งหมดนะคะ สุดยอด
ยังไม่มานะครับ
เมื่อไหร่ผอ.อาคมจะเข้าสู่เส้นชัยคะ
ผู้หญิงเหล็กนะครับผู้หญิงเหล็ก
โอ้ย จบ
ก้าวยาวๆก้าวยาวๆอาจจะลึกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากกระดิ่งมาแล้วครับกระดิ่งมาแล้ว อันนี้ตัวเต็งนะครับ ลำดับที่26ไม่ใช่ ก็ เยี่ยมโอ้ very good very good
18สุดยอด
ตามใจหญิงข้างสนามเร็วไปอุ้มเลย เอาเร็วๆนะครับรถสุดขีดครับ นะครับ
โอ้ ใจสุดยอด
ครับ ครับผู้หญิงคนที่หนึ่งมาแล้วครับโอ้สุดยอดมาก
โอ้คุณแม่
ครับพี่ใจดีครับ เดี๋ยวเรารับคำสั่งด้วยพี่ใจดี โอ้เยี่ยมขวัญใจของตัวเองครับโอ้
3สุดยอด
เองครับ คุยกันเองครับ
อุ้ย
คุยกันเองครับคุยกันเอง
โอเค รับกองเหรียญได้เลยค่ะกองเหรียญได้เลยค่ะรับเหรียญได้เลยค่ะ
กองเหรียญเลยครับ
รับเหรียญเลยค่ะ
ผมมือครับผมมือ
ปรบมือต้อนรับค่ะ ก่อน
เขาจะวิ่งตามลำดับความสวยด้วยครับวันนี้
โอ้ สุดยอดค่ะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้
อย่าลูกพี่ผมครับคนนี้ลูกพี่ผมครับ นี่นะครับเกือบจะจบแล้วครับ ก็เล่านิทานนะครับ
ไม่ใช่
เห็นไหม
ไป
เขาเพื่อนกันนะครับ
กอดคอวิ่งเข้าสู่เส้นชัยค่ะ
สปีริตครับสปีริตแล้วโอเค ผู้หญิงเข้าอีกแล้วนะครับผู้หญิงเข้าแล้ว
ผู้หญิงด้านขวามือค่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
คู่นี้ครับ
โอ้สุดยอดปรบมือต้อนรับนักกีฬาอีกครั้งค่ะ
ยอดครับสุดยอด
สุดยอดมาก
นี
สุดยอ่
สุดยอดสุดยอดครับผมครับ
ด
โอ้ไปได้เลย สุดยอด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 จะกลับบ้านก่อนนะครับเอาเข้าได้ใจก่อนครับ
สุดยอด หลังจากนี้จะเป็นผู้หญิงรัวๆ
ครับคนที่หก รัวๆเลยครับเยี่ยมมาก
พอดีว่ายาดมยาลมยาหอมไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ท่านนี้ทำให้เรามีความหวังนะครับ เปลี่ยนลูกครับเปลี่ยนลูก นี่พี่สาวผมนะครับพี่สาวผม สุดยอดมากสุดยอดมากครับ
ผู้หญิงฝั่งขวามือเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้สาวรู้ไหม
ฝั่งขวามือค่ะผู้หญิงฝั่งขวามือค่ะ
ตอนนี้สับสนหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ผู้หญิงฝั่งขวามือค่ะ
ฝั่งนี้ครับผู้หญิงครับ
ฝั่งนี้เลยค่ะปล้านี้เลยค่ะ
เยี่ยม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 
ผู้หญิงปล้านี้ค่ะลูกผู้หญิงปล้านี้ค่ะ กับโรงเรียนนะคะสุดยอด นะคะ
อ๋อโก้พ่อน้องจูครับพ่อน้องจูเข้าเส้นชัยเลยครับ
สำหรับนักกีฬาที่เข้าสู่เส้นชัยแล้วพิธีกรก็หยุดไม่ได้
นะครับผู้หญิงกำลังจะเข้าอีกสองนะครับ
นักกีฬานะคะที่เข้าสู่เส้นชัยแล้วนะคะสามารถรับบริการน้ำดื่มนะคะชากาแฟ
เยี่ยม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 
ปาท่องโก๋ บ้านเราเรียก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เอามานี่ตึงเนี่ยไปตามก็หลานะไปตาม
โอ้ด้านบนค่ะผอ เราก็โอ้สวยมากสุดยอด
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
น้องตั้มนะครับ
เขาจะเห็นเราไหมคะ บ๊ายบายสุดยอด
น้องตั้มร่มจริงจังนะครับ
บ๊ายบายค่ะ งวดนี้ออกอะไรคะ
โอเคโอเคสุดยอดครับ เดี๋ยวตึงอย่างนี้นู่นนะเดี๋ยวบนชิดลมเลยครับ อ้าวนะครับ
โอ้สวยมาก
โอ้ สวยมากครับสวยมาก โอ้สุดยอดครับ
บ๊ายบาย
ยิ้มสวยๆนะครับเขากำลังถ่ายรูปอยู่
เขียนเป็นรับค่าน้องเรานะคะสีผมจ้ามากเลยลูก
ผู้หญิงเหลือกี่ นะครับพอผู้หญิงนะครับเข้าครบหมดนะครับเดี๋ยวก็จะเชิญท่านประธาน โอ้ ครับคุณครูของเรา นะครับลำดับที่
ครับตอนนี้นักกีฬานะครับทั้ง 25 ท่านของฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
เรามีจำนวนจำกัดนะคุณทำเสร็จแล้วคุณมาให้เราดูนะคะเราจะ
ครับ ขอเรียนเชิญนักกี ขอเรียนเชิญนักกีฬา ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาลำดับที่6ถึง10ฝ่ายชายนะครับ นักกีฬาระดับที่6ถึง10ฝ่ายชายเตรียมตัวด้านข้างเวทีได้เลยนะครับขอขอบคุณคุณกรณ์โลส